สมาร์ทเทค มอเตอร์ ผู้พัฒนารถจักรยานยนต์ไฟฟ้านวัตกรรมแห่งอนาคต จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมปฏิวัติวงการมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครั้งแรกในประเทศไทย อวดโฉมนวัตกรรมจักรยานยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคต ภายใต้แบรนด์ FELO และ RAPID ที่เปิดตัวพร้อมกันทั้งหมด เก้า รุ่น โดดเด่นด้วยการนำเทคโนโลยีจากสนามแข่งขันระดับโลก สู่การพัฒนาต่อยอดเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูง สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายของคนรุ่นใหม่ พร้อมสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่แตกต่าง
ครับวันนี้นะครับก็วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ที่ เกรทรูมนะครับโรงแรม W Bangkok นะครับก็ถือว่าเป็นอีเวนต์สำคัญนะครับที่เราเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมด สอง แบรนด์ เก้า รุ่นนะครับคือ FELO แล้วก็ RAPID วันนี้เราเปิดตัว FELO ทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับตั้งแต่รุ่น เอฟ ดับเบิลยู ศูนย์เจ็ด นะครับ เอฟ ดับเบิลยู ศูนย์สาม เอฟ ห้า และ เอ็ม หนึ่ง น้องเล็กนะครับขนาดเล็กที่เป็นมอเตอร์ไซค์พับได้ ขณะเดียวกันของ RAPID เองนะครับเราเปิดตัวทั้งหมด ห้า รุ่นนะครับคือรุ่น ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์แปด สองศูนย์แปด ศูนย์สอง และก็ หนึ่งศูนย์ ที นะครับทั้งหมดนั้นนะครับของ FELO อยู่ภายใต้คำนิยามที่เรียกว่า Fun Function แล้วก็ Future เป็นมอเตอร์ไซค์สายพันธุ์รถแข่งนะครับ แรงสุดนะครับตัว เอฟ ดับเบิลยู ศูนย์เจ็ด นะครับมีกำลังมอเตอร์ถึง หกพัน วัตต์นะครับแล้วก็แรงสุดในตลาดในขณะนี้ขณะเดียวกันของ RAPID นะครับก็อยู่บนคำนิยามที่เรียกว่า Life Companion เป็นเพื่อนคู่เดินทางสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับจะเดินทางส่วนตัวครอบครัวหรือแม้กระทั่งใช้ในการประกอบธุรกิจต่างๆก็ได้นะครับเรียนเชิญพบกันนะครับที่ Motor Expo นะครับ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ถึง สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม บูธ จี ศูนย์สอง สอง ครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเจริญเติบโตอย่างมากในช่วงปีที่ผ่านมามากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามนโยบาย สามสิบ แอท สามสิบ นะครับรัฐบาลมีนโยบายที่จะผลิตรถ อี วี ชดเชยนะครับทดแทนรถ ไอ ซี อี ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า หกแสน คันนะครับเพราะฉะนั้นด้วยนโยบายภาครัฐที่สนับสนุนเรื่อง subsidy ไม่ว่าจะเป็น อี วี สาม อี วี สามจุดห้า ในอนาคต ประกอบกับเทคโนโลยีของรถจักรยานไฟฟ้าที่รุดหน้าไปอย่างรวดเร็วเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่า อี วี มอเตอร์ไซค์นะครับจะตอบโจทย์ คนขับขี่ในทุกเพศทุกวัยและตลาดนี้จะเปิดต่อไปข้างหน้าและก็เป็นจุดสำคัญนะครับในการพัฒนาอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอุตสาหกรรมมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าช่วยลดมลพิษรักษาสิ่งแวดล้อมและเข้าสู่นโยบาย สามสิบ แอท สามสิบ ได้อย่างไม่ต้องกังขาเลยครับ
啊，正如各位大家看到的，我们背后已经展示了我们带来的一个呃 Powertrain 的一个模型的展示。那我们目前采用的是高性能锂电的一个长寿命、安高安全的一个高性能的一个三电组合。
อ่าก็จริงๆนะคะอยู่ด้านหลังของทุกท่านนะคะเราจะมีระบบ power train ที่จัดแสดงอยู่นะคะเราจะใช้เป็นตัวแบตเตอรี่ลิเธียมนะคะที่มีความปลอดภัยสูง แล้วก็มีความทนทานสูงนะคะ
呃，我们现在在实验室里已经做了超过十年二十四万公里的测试，那么我们呢也将在泰国推出了五年五万公里的一个质量保证。
ค่ะสำหรับส่วนนี้นะคะเรามีการทดสอบมาแล้วทั้งหมด สิบ ปีนะคะมีการวิ่งทดสอบมากกว่า สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะคะแล้วก็เรามีให้ประกันตัวรับประกันแบตเตอรี่อยู่ที่ห้าปีห้าปี ห้าหมื่น กิโลนะคะ
那么我们的质量保证五年五万公里，但是我们的车可以用户放心的使用到十万以上，十万公里以上。
คือตัว warranty ที่เราให้มาเนี่ยเป็นห้าปี ห้าหมื่น กิโลแต่จริงๆลูกค้าสามารถมั่นใจในการใช้งานวิ่งได้นานกว่าถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรแน่นอนค่ะ
那么另外呢，我们带来的是一个充满驾驶乐趣的动力平台。我们可以看到资料上也呃有一些简单的介绍，我们一百二十五的一个车身尺寸，其实性能超过了二百五十 C C。
ค่ะและอีกอย่างนะคะก็เป็นตัวรถยนต์ที่มีความสนุกสนานในการขับขี่ด้วยนะคะอย่างที่เรียนมาเมื่อสักครู่ค่ะว่ามันเป็นรถขนาดเทียบเท่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะคะแต่ว่ามีสมรรถนะที่เทียบเท่ากับรถสองร้อยห้าสิบซีซีได้เลยค่ะ
那我们呢，希望在今年底或明年初上市以后，那么有更多的媒体也进行实体的评测，啊，来更加深入的了解我刚才介绍的一些数据。
ค่ะก็หวังว่าในช่วงปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้านะคะเราจะมีจัดให้ทางสื่อเข้ามาทดสอบทดลองตัวสินค้าด้วยนะคะจะได้สัมผัสด้วยตัวเองได้ค่ะ
谢谢。
RAPID เองนะครับสามารถชาร์จกับไฟบ้านได้เลยนะครับเราจะดึงตัวรถไปชาร์จโดยตรงหรือถอดแบตเตอรี่จากตัวรถออกไปชาร์จก็สามารถชาร์จได้นะครับไฟพร้อม charger เสียบไฟบ้านได้เลยส่วนของ FELO เองนะครับสามารถที่จะชาร์จผ่าน เอ ซี Type ทู ได้เลยนะครับใช้เวลาประมาณสักสามชั่วโมงก็เต็มนะครับถ้าเป็น เอ ซี Type ทู ถ้าเผื่อชาร์จปกติจากตัวรถก็อยู่ที่ประมาณหกชั่วโมงครับก็สามารถที่จะขับขี่ได้อย่างสนุกสนานแน่นอนนะครับและเชื่อว่าในปีหน้านะครับเราจะออกรถรุ่นใหม่ที่มีสมรรถนะสูงกว่านี้อย่างที่คุณจางได้กล่าวไปแล้วนะครับเราสามารถที่จะชาร์จเพียงสิบนาทีห้านาทีนะครับวิ่งได้ถึงสิบกิโลหรือสิบนาทีวิ่งเป็นร้อยกิโลได้เลยนะครับด้วยกำลังมอเตอร์ถึงยี่สิบสี่กิโลวัตต์ที่จะออกตัวในปลายปีหน้าครับเราสามารถใช้ที่ชาร์จทั่วไปที่ชาร์จรถยนต์ได้เลยครับ เพราะเป็น เอ ซี Type ทู อยู่แล้วครับ